Grace Apinpitcha อ่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ไม่ไม่เออใช่วันนี้นี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาจัดกระเป๋าไปโรงเรียนนะคะ เนื่องจากว่าเราปิดโควิดมานานเนาะเราก็เลยถึงเวลาที่เราจะได้ไปโรงเรียนสักทีนะคะ กระเป๋าเราเนี่ยมันมีของอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะณตอนนี้ก็จะเหลือแค่ของที่มันหลงเหลือมาตั้งแต่เทอมที่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะหยิบมา คือจากที่เห็นเนี่ยมันมีอยู่แค่สามอย่างนะคะ นั่นก็คือเนี่ยสามอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยอย่างแรกมันจะเป็นแบบเวลามัดผมอย่างเงี้ย แล้วเวลามัดผมเนี่ยมันจะมีลูกผมตกลงมาใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเอาไว้แบบเก็บลูกผมแบบปาดขึ้นไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีเป็นแอลกอฮอล์นะคะ สเปรย์ฆ่าเชื้อ แล้วก็เป็นบัวหิมะนะ เอาไว้แบบคืออยู่โรงเรียนอะเข้าใจว่าเราจะมีความซนใช่ไหม เราก็จะแบบเวลาวิ่งเล่นอย่างเงี้ยก็จะแบบล้มตลอดอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าไปชนอะไรเนี่ยช้ำตลอดนะคะ ชนขาโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย เตะไปเตะมา อันนี้นะคะก็จะแบบเอ่มทาให้แบบบรรเทาลงนะคะ เวลาช้ำอะไรอย่างงี้ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะใส่ของเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแบบทิชชู่เปียกเนาะ อย่างอื่นที่เหลือนะคะ ที่เอาไว้ใช้เรียนก็คือหายหาไม่เจอค่ะ เพราะว่าในระหว่างที่แบบปิดมานี่เราไม่ได้เรียนออนไลน์นะคะ เราก็เลยแบบโยนของไว้ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวไปหาก่อนนะคะอ้ายกล่องดินสอนี้ก็หาไม่เจออยู่ไหนเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวไปกล่องดินสอเนี่ยมันจะต้องแฝงอยู่ตรงไหน สักที่ในโต๊ะนี้นะคะ ก็คือเกเยอะมากแต่ว่าหลักๆที่แบบซุกของก็คือนี่กับนี่ <laughs> เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันเลยค่ะ เนี่ยดูความที่แบบอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคือมันใส่แล้วมันรกมากนะคะ คือเก๊อะมันมีไว้ซุก มันไม่ได้มีไว้จัดจัดคือแบบแค่แบบบนโต๊ะ ซึ่งตอนนี้มันก็รกอันเนี้ยค่ะ แต่ก่อนจะใช้กล่องดินสอของสมิโก้ที่แบบใหญ่อย่างนี้นะ มันจะมีอันที่เป็นสองชั้นนะแต่ก่อนคือใช้ใช้บ่อยมากจนเยินนะคะ เพราะตอนนั้นกระเป๋ามันยังใหญ่อยู่ แต่ณตอนนี้นะคะ ดูกระเป๋าดิฉันสิคะ คือแบบโอ้โห มันเล็กขนาดนี้คือใส่กล่องดินสอมันก็เต็มแล้วค่ะ เราก็เลยแบบเปลี่ยนไปใช้อีกอันหนึ่งนะ อันนี้คือเคยใช้นะคะ ใช้สามวันแล้วเปลี่ยนเลยค่ะ ใช้สามวันแล้วเปลี่ยนเลยจริงๆนะคะ เพราะมันใหญ่มาก ทางที่เคยใช้กระเป๋าที่มันใหญ่กว่านี้ก็อันนี้ก็ใช้สามวันแล้วก็กลับไปใช้อันเดิม ที่แบบอันเนี้ยอันละห้าหกร้อยใช่ไหม แต่เราไปใช้อันละแบบยี่สิบสามสิบบาท หรือเท่าไหร่อ่ะไม่รู้จำไม่ได้ คือมันต้องน่าจะอ่าอยู่นี่ คือดูความที่แบบเกะดิฉันใช่ไหม คืออยากจะจัดนานแล้วแต่ว่าขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจอะ นี่นะคะ คือของที่เอาไปเรียนตลอดนะคะ คือมันมันเล็กอะแล้วมันพกพาง่ายนะคะ ของก็ใส่ได้แบบนิดหน่อย ซึ่งมันก็พอนะ คือดูใครเป็นปะที่แบบมียางลบดีๆอะมันต้องแบบไปเจาะอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือเบาแล้วนะ แต่ก่อนนี่คือแบบขุดเป็นรูเลย เออ มันมีอยู่ข้างบนนี่ใช่ไหมใช่ เห็นไหม เอาสีอะไรดี เอาสีฟ้าแล้วกันอยากใช้สีฟ้า มีก้อนใหม่นะคะ เพราะว่าทำยางลบหายเยอะมาก อันนี้คือแบบเยอะสุดก็เท่านี้แหละ ใช้ได้แค่นี้ อันนี้คือยังดียังไม่หายนะคะ เรามาเปลี่ยนก้อนนะคะโอ้ยใส่ยังไงดีเนี่ย คือปากกาส่วนใหญ่ที่ใช้อ่ะ ก็คือจะเป็นของเพนเทลนะ อันนี้คือทั้งปากกาทั้งดินสอเลย อันนี้ปากกาสีดำแล้วก็ดินสอกดนะคะ อันนี้ก็ดินสอกดเหมือนกันเพราะว่าคือแบบเพื่อนจะชอบมายืมยืมของอะไรเงี้ย ก็จะให้อันนี้เพื่อนไปใช้เพราะว่ามันไม่ดีเท่า แหะ <laughs> จริงจังนะ อันนี้พูดจริง มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะเพื่อนเขาก็แบบเออเอาดินสอมาแต่เนี้ยเผื่อไว้ก่อนนะคะ โอเค เราได้แล้วหนึ่งอย่างนะ โยนไว้ตรงนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาจัดนะคะ อย่างต่อไปนะคะ คือแบบเวลาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยจะมีลิปมันพกติดกระเป๋าไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปหยิบมากัน เนี้ยคือเอาไว้ทาตอนกลางคืนนะคะ อันนี้เอาไว้ทาตอนกลางคืน เพราะว่าแบบ มันจะเวลาทาแล้วอ่ะมันจะมีความเป็นน้ำนิดนึงแต่ว่าจริงๆมันก็คือเป็นแท่งนะ คือมันจะ ชุ่มชื้นกว่านะคะ แต่ว่าเวลาที่แบบทากลางวันจริงๆอ่ะเป็นแท่งนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะหยิบแท่งนี้นะคะ ใส่กระเป๋าเอาไว้ เดี๋ยวเราจะใช้แท่งนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราใส่กระเป๋ากัน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็รวบรวมของมาได้เกือบครบแล้ว เพราะว่าจำไม่ได้นะคะ ว่ายังมีอะไรอีกหรือเปล่าอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่พวก เนี่ย พวกลิปอะไรอย่างงี้นะคะ ไว้ข้างหน้านะ ใส่ไป มันก็โยนๆเข้าไปสุดท้ายมันก็เละอยู่ดีค่ะทุกคน เออ อ่ะ ก็แบบใส่ไว้ช่องหน้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่องข้างหลังเนี่ย คือแบบ จะบอกว่าตั้งแต่ตอนป สามนะคะ คือของอะกระเป๋าอะใบเท่านี้ค่ะ แบบใบใหญ่มาก จนมาแบบเรื่อยๆนะคะ มันก็เล็กลงเรื่อยๆ เล็กลงเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงกระเป๋าใบนี้นะคะ ที่แบบเล็กมาก คือเราไม่รู้จะใส่อะไรแล้วนะคะ จริงๆก็คือแบบ ถ้ามันมีเริ่มมีกระดาษมาเยอะเราก็ต้องเปลี่ยนกระเป๋า แต่ว่าคือแบบไปวันแรกก็ลองดูก่อน เท่านี้พอหรือไม่พอเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ กล่องดินสอนะคะ ที่แบบ อืม เล็กกระจิ๋วริ้ว แต่ว่ามันก็ใส่ของได้นะ แล้วก็ใส่ยัดๆเข้าไปนะคะ มันก็ไม่ต้องยัดนะ มันเหลือที่เยอะแยะนะคะ กับทิชชู่เปียกก็ใส่เข้าไปเหมือนกัน แล้วก็ ชิ้นนี้นะคะ ยางมัดผมนี่แหละ จะเป็นอันไหนก็ได้ แต่ว่าจะใส่กระเป๋าติดไว้ก่อน เพราะว่าแบบตอนเช้าแบบเนี้ย บางวันเราปล่อยผมไปโรงเรียนใช่ไหม เราก็จะแบบ ลืมยางมัดผมค่ะ แล้วเวลาเรียนอย่างเงี้ย ผมมันก็จะแบบตกมาปิดหน้าปิดตาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็จะแบบ อืม ไม่มียางมัดผมค่ะ ยืมเพื่อนเอาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารอบนี้เราติดกระเป๋าไว้นะคะ โอเค คือแบบมันจะน้อยไปไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ iPad นะคะ คือจะใส่ช่องหลังไว้อย่างงี้ เพราะว่าแบบ ถ้าใส่ไว้อย่างนั้นมันโดน กล่องดินสออ่ะขูดก็ใส่ไว้อย่างเงี้ยแล้วคือไปโรงเรียนก็ ไปเท่านี้นะคะคือแบบไม่ได้มีอะไรเลยนะแต่ก่อนคือแบบจัดเวอร์วังอลังการคือไม่เข้าใจจัดไปเราได้ใช้ไหมคือใช้ปากกาอยู่สองแท่งค่ะทุกคนคือแบบใช้ปากกาดินสอก็คือใช้แต่แท่งเดิมๆที่แบบเวอร์วังอลังการก็คือเอาไปงั้นแหละหนักกระเป๋าก็เลยทุกวันนี้เอาออกไปนะคะก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะคือมันไม่มีอะไรเลยนะคะแค่มาจัดกระเป๋าให้ทุกคนดูว่าแบบเออกระเป๋าเรามีแค่นี้นะซึ่งมันก็ไม่ได้หนักด้วยนะอ่ะอ่ะนี่นะคะก็จะเป็นการจัดกระเป๋าของเราเนาะ ก็ ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ก็ เอ่มจบแค่นี้นะคะแล้วใครที่แบบเอ่มตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยคือกระเป๋าใหญ่เหมือนกันนะคะแล้วก็แบบจนทุกวันเนี้ยลดเหลือเล็กกระปิดเดียวนะคะจนแบบหรือพี่ๆคนไหนนะคะที่แบบ อยู่แบบมัธยมอะไรอย่างนี้แล้วก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าแบบของมันเหลือแค่ไหนกระเป๋าใหญ่ขึ้นหรือว่าแบบเล็กลงอะไรอย่างนี้นะคะก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะวันนี้ไปจริงๆแล้วค่ะบ๊ายบาย